ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของน้องจ๋าสุทธาสินีนะคะ ขอบคุณพระองค์สำหรับการเปลี่ยนแปลง รู้จักน้องจ๋าครั้งแรกเมื่ออยู่ที่อำเภอลี้งาน Blessing House ต้องแยกกันทำ Office Blessing House อยู่ที่ระยอง และน้องจ๋าเข้าไปดูรายการของ Wow Action น้องจ๋าก็โทรเข้าไปในรายการนะคะ ผู้ดำเนินรายการก็ส่งเรื่องราวมาให้ลุง ลุงก็ได้คุยกับน้องจ๋า ขอบคุณพระเจ้าในช่วงนั้นน้องจ๋าทักทาย
ก่อนที่หนูจะมาเจอพี่อ่ะหนูก็อ่านพระคัมภีร์เขาบอกว่าให้อดอาหารหนูก็อดอาหารตั้งแต่ตอนอาหารมื้อเย็นถึงตอนเช้า
น่ารักมากเสียงไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเป็นทอม เขาบอกว่าหนูเป็นทอมนะคะพี่แต่พระเจ้าเปลี่ยนหนูก็เลยคุยกันหลายเรื่อง แล้วเราได้หนุนใจในเรื่องการอดอาหารอธิษฐาน เทปตอนนั้นหรือคลิปตอนนั้นนะคะ น้องจ๋าได้มีโอกาสฟังแล้วไปแตะใจ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เธออยากรู้เรื่อง ก็เลยมีโอกาสได้คุยกันหนุนใจกันสอบถามอธิบาย ตั้งแต่นั้นก็อธิษฐานปลดปล่อยขับผีนะ แล้วก็พยากรณ์ให้กับเธอถ้อยคำของพระเจ้าบอกว่าชีวิตเธอจะเปลี่ยน เพราะว่าเธอเจออะไรหลายอย่าง เธอจะได้ออกจากอบายมุขทุกเรื่อง และจะมีครอบครัวที่อบอุ่น และชีวิตจะรักพระเจ้าและจะเกิดผล เพราะเธอเป็นนักถวายและนักประกาศ จากนั้นเรื่องราวก็คุยกันมาเป็นระยะระยะนะคะ จนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งเธอก็อยากให้น้องสาวและแม่และเพื่อนนะคะ รับเชื่อก็ได้เขียนข้อความและให้น้องเขานำไปให้กับเพื่อนได้อ่าน และก็ที่สำคัญคือนำแม่รับเชื่อทางโทรศัพท์
แต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์เวลานี้ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับแม่ของน้องจ๋าสุธาสินี เมื่อน้องจ๋ารับเชื่อพระเยซูน้องจ๋ามีความมีชีวิตที่ดีขึ้นและเปลี่ยนแปลง และคุณแม่ก็ตัดสินใจที่จะขอรับเชื่อพระเยซูคริสต์เหมือนกับน้องจ๋าพระบิดาเจ้าค่ะขอพระพรคงมายังคุณแม่ในวันนี้ข้าพระองค์อธิษฐาน ขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์นำที่ให้คุณแม่ได้เป็นลูกของพระองค์ด้วยเถิดคุณแม่พูดตามลูกนะ
ค่ะ
ข้าแต่พระเยซู
ข้าแต่พระเยซู
ลูกขอบคุณพระองค์
ลูกขอบคุณพระองค์
ในวันนี้
ในวันนี้
ลูกขอต้อนรับ
ลูกขอต้อนรับ
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
พระวิญญาณของพระเยซู
พระวิญญาณของพระเยซู
และพระวิญญาณบริสุทธิ์
และพระวิญญาณบริสุทธิ์
ของพระเจ้า
ของพระเจ้า
มาในชีวิตของลูก
มาในชีวิตของลูก
ให้ชีวิตของลูก
ให้ชีวิตของลูก
ได้รับการเปลี่ยนแปลง
ได้รับการเปลี่ยนแปลง
ลูกขอปฏิเสธ
ลูกขอปฏิเสธ
และตัดสัมพันธ์
ตัดสัมพันธ์
จากวิญญาณชั่ว
จากวิญญาณชั่ว
คำสาปแช่งทุกชนิด
คำสาปแช่งทุกชนิด
ผีร้ายทุกชนิด
ผีร้ายทุกชนิด
ในวันนี้
ในวันนี้
ลูกลูกเป็นลูกของพระองค์
ลูกเป็นลูกของพระองค์
ลูกขอสารภาพบาป
ลูกขอสารภาพบาป
ขอพระเยซูคริสต์
ขอพระเยซูคริสต์
ชำระลูก
ชำระลูก
และประทานชีวิตใหม่
และประทานชีวิต
ให้กับลูก
ให้กับลูก
ตั้งแต่วินาทีนี้
ตั้งแต่วินาที
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ขอพระเจ้า
ขอพระเจ้า
ให้ลูกให้ลูกได้รู้จักพระองค์มากขึ้น
ให้ลูกได้รู้จักพระองค์มากขึ้น
มีประสบการณ์กับพระวิญญาณของพระองค์มากขึ้น
มีประสบการณ์กับพระวิญญาณของพระองค์มากขึ้น
ลูกอธิษฐาน
ลูกอธิษฐาน
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
อาเมน
แล้วล่าสุดนี่ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพอเราย้ายมาที่เชียงใหม่น้องจ๋าเป็นส่วนหนึ่งในการถวายเพื่อพันธกิจนี้ด้วยนะคะแล้วเขาเป็น BlessingWow ที่น่ารักน้องจ๋าไม่เคยถือตนน้องจ๋าไม่เคยคิดทวงบุญคุณน้องจ๋าเป็นคนที่รู้สึกสำนึกผิดตลอดเวลาอันนี้คือชีวิตของการเปลี่ยนที่เธอได้รับจากพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะล่าสุดนี้นะคะคิดถึงเธอแล้วเลยติดต่อไปทางไลน์ถามว่าสบายดีไหม เป็นข้อความนะคะปกติน้องเขาจะไม่ค่อยสะดวกรับลุงก็เลยส่งข้อความไปขอบคุณพระเจ้าโอ้หนูติดโควิดค่ะพี่ <laughs> เราก็เลยมีโอกาสอธิษฐาน
ที่โควิดครั้งแรกอาการเป็นยังไงแล้ว พระเจ้ารองรับน้องดูแลน้องให้ไม่เหมือนคนอื่นยังไงบ้างคะ
ก็คน <coughs> ก็ ที่ติดโควิดที่ได้ที่รู้ตัวว่าติดนะคะ ทุกคนจะมีอาการที่ เจ็บคอไอ ตัวร้อนแต่ในกรณีของหนูนะคะไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
จ้ะ อืมขอบคุณพระเจ้า
ไม่เป็นอะไรเลยนอกจากจะเป็นมีน้ำมูกแค่นี้ค่ะนิดหน่อย
น้ำมูกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออจ้ะจ้ะอาหารการกินก็
มีแค่นี้
อาหารการกิน
กินกินเยอะหนูว่าหนูคิดว่าหนูกินเยอะกว่าเดิมนะคะ
<laughs> เหรอ เราเล่าเรื่องที่ว่ารอหมอนานไหมกว่าจะได้มาอยู่บ้านตรงเนี้ยบ้านบ้านพัก
กินกิน ไม่นานเลยค่ะพอรู้พอรู้ว่า พอรู้ว่าติดปุ๊บคุณหมอก็โทรมาในวันนั้นเลยค่ะ
อื
ไม่ถึงประมาณสองชั่วโมงคุณหมอก็รับรับแล้วก็มาส่งที่โรงแรมที่จะต้องรักษาค่ะ
ม สภาพโรงแรมเป็นไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ
ดีมากค่ะ ลูกพระเจ้าได้อยู่ดีกินดี
ก็คืออยู่ คืออยู่คืออยู่คือโอเคมากค่ะไม่ต้องไปไปรวมเหมือนคนอื่นที่เขารวมกันเป็นร้อยที่หนูเห็นอะตอนแรกหนูคิดว่าหนูน่าจะได้อยู่แบบนั้นแต่จริงๆก็ไม่ค่ะห้องนึงเขาให้อยู่กันแค่สองคน
อืม อื ม ขอบคุณพระเจ้า
แค่สองคนเท่านั้นใช่ค่ะ
อืมพระเจ้ารองรับ
ขอบคุณพระเจ้ามาก
อืมพระเจ้ารัก
แต่หนูไม่ได้เป็นอะไรหนักอะไรนะคะ
ค่ะ นั่นก็พี่ก็เอ๊ะน้องเป็นยังไงไอมากไหมปอดไหมเพราะว่าเราเป็นห่วงพยายามโทรหา
แล้วหนูจะออกเมื่อไหร่แล้วลูกต้นเดือนหน้าค่ะโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้พระเจ้าให้หนูออกละกอธิษฐานปลดปล่อยก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะคำพยานชีวิตน้องจ๋าก็ได้ออกวันรุ่งขึ้นพอดีเลยแล้วก็ตอนนี้ชีวิตเธอเปลี่ยนแปลงจากทอมนะมีชีวิตที่มีครอบครัวที่อบอุ่นและมากกว่านั้นโควิดก็ทำอะไรเธอไม่ได้และเธอก็ปลอดภัยเธอนำผู้มาเชื่อในพระเจ้าหลายท่านแล้วนะคะคนในครอบครัวเป็นคริสเตียนเพราะเธอและพระเจ้าเปลี่ยนเธออย่างไรพระเจ้าก็เปลี่ยนครอบครัวของเธอเช่นนั้นดังนั้นตรงนี้เป็นพระพรของพระเจ้าจากคำพยานชีวิตของเธอค่ะขอบคุณพระเจ้าที่ได้รู้จักน้องจ๋าคนที่พระเจ้าทรงรักที่สุดอีกท่านหนึ่งค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ